โรงเรียนบ้านโศกกฐิน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มุ่งพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้ในทุกๆด้าน ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 7 บ้านโศกกฐิน ตำบลนาโพ อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คน โดยการบริหารงานของนางออนพิชารวมธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโศกกฐิน ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงในรอบด้าน โรงเรียนบ้านโศกกฐิน ได้มีการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นำเสนอผ่านโศกกฐินโมเดล โรงเรียนบ้านโศกกฐินมีการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน พระบรมราโชบายด้านการศึกษาเรื่อง การมีงานทำ มีอาชีพ มุ่งเน้นการฝึกอบรมให้นักเรียนรักงาน สู้งาน และทำงานจนสำเร็จ ฝึกอบรมทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตร โดยมีจุดมุ่งหมายให้นักเรียนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและมีอาชีพในอนาคต สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ในอนาคต อาชีพที่โรงเรียนโศกกฐินได้มีการฝึกสอนเป็นอาชีพเสริมให้แก่นักเรียนได้แก่ การเพาะเห็ดฟางแบบกองเตี้ย การปลูกผักปลอดสารพิษ การทำไข่เค็ม การมัดย้อม และการทำน้ำมันเหลืองสมุนไพร โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมเสริมทักษะในการทำน้ำมันเหลืองสมุนไพร ให้แก่นักเรียนนำสมุนไพรในท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์ และเป็นการเพิ่มมูลค่าให้แก่
สำหรับวันนี้เรามาเรียนรู้การ
สินค้าในท้องถิ่น
ทำน้ำมันเหลืองสมุนไพรครับ ซึ่งเป็นสมุนไพรพื้นบ้านในธรรมชาตินะครับ ที่เราสามารถหาในท้องถิ่น
ส่วนประกอบของน้ำมันสมุนไพรกัน
หนึ่งไพล สองขมิ้น
3น้ำมันมะพร้าว
สี่พิมเสนแล้วก็เมนทอล ห้าการบูร
ให้เป็นชิ้นเล็กๆกันนะครับ วันนี้เอาน้ำมันใส่กระทะกันนะครับ จากนั้นเรานำไพลขมิ้นมาลงทอดในกระทะครับ
เป็นพวก
โอ้ยไฟหมอ หลังจากที่ทอดเสร็จเราเอาออกมาสะเด็ดน้ำมันสักพักนะครับ เมนทอล การบูร พิมเสน น้ำมันหอมระเหย นำมาผสมให้เข้ากัน นี่คือน้ำมันเหลืองสมุนไพรที่เราทำเสร็จแล้วครับ เย้